สิ่งที่ผมจะมาอัปเดตทุกคนดูเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ฝึกนกอะไรเก่งมากมายหรอกแค่อยากให้ทุกคนดูว่าในการเลี้ยงทำไซส์ในการเลี้ยงฝึกจะได้เป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดีในช่วงของตอนเที่ยงนะครับวันนี้กำลังชงอาหารให้กับเจ้าตัวเล็กกับมัลดีฟอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ส่วนตัวผมเองจะได้ปล่อยเจ้า ปล่อยเจ้ามัลดีฟ สู่อ้อมกอดของผู้ปกครองนะสำหรับวันพรุ่งนี้ก็วันนี้เราจะเอามัลดีฟออกไปปล่อยข้างนอกนะครับ การป้อนอะไรของมัลดีฟไม่ได้ฝึกแล้วนะครับก็จะเป็นการปล่อยเพื่อดูความนิ่งของเขาแล้วก็ก่อนที่จะไปส่งถึงมือผู้ปกครองเราต้องปล่อยข้างนอกอยู่นะครับแล้วก็วันนี้แหละที่จะมาอัดคลิปแต่ว่าก่อนที่จะไปปล่อยอีกประมาณสักช่วงของตอนเย็นก็จะเป็นการป้อนให้กับเจ้าจิ้งจกก่อนเราถึงจะได้ไปปล่อยกับเจ้ามัลดีฟนะครับมัลดีฟก็ยังกินอาหารลูกป้อนอยู่นะครับน่ารักมากๆเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนรู้ไหมเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นบ่อปลาไหมเนี่ยเลยบินไปเล่นบ่อปลาโอ้ไม่ได้อย่ามาอยู่ใกล้น้องไม่เอาบินไปลงบ่อปลาเดี๋ยวก็จมน้ำนะมอดิฟมอดิฟขึ้นไปอยู่บนข้างบนก่อนไปโอ จะทำอะไรน้องไหมอ่ะ หืม อืมก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้อยู่นะทุกคนแต่ส่วนตัวผมแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเขาอยากดูในส่วนของเจ้าตัวเล็กก็ดูได้นะครับ ก็ดูได้แต่อย่ากัดน้องแค่นั้นขออย่างเดียวอย่ากัดน้อง มอดิฟไม่เอานะ มอดิฟมาดิฟมานี่ก่อนโอ้ไม่จะขย้อนอาหารป้อนช่วยใช่ไหมเนี่ย มอดิฟ น่ารักมากเลยครับนกแก้วกรีนชีคนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้เลี้ยงใหม่ที่อยากจะได้นกเชื่องเชื่องเสียง เรื่องเสียงนี้ก็ดังอยู่นะครับแต่ในเรื่องของการจิกกัดเป็นปกติของปากขออยู่แล้วก็เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้จะติดเจ้าของจะเชื่องมากๆถ้าเราฝึกในระยะเวลาต่อเนื่องถามว่าถ้าไม่ฝึกต่อเนื่องนี้พวกนี้จะดุมากๆเลยนะสำหรับกรีนชีคนะครับโดยปกติแล้วถ้าคนที่เห็นคนเลี้ยงนกแก้วอ่ะเห็นเลี้ยงน่ารักแบบนี้ ที่จริงแล้วอ่ะถ้าเราไม่มีการฝึกหรือไม่มีอะไรก็เลี้ยงอาจจะไม่น่ารักได้นะครับแต่ทางนี้ก็นั่นแหละนกอ่านิสัยจะขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงนิสัยของนกจะขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงนะครับว่าผู้เลี้ยงจะควบคุมเขาไปในทิศทางไหนโอ้มอดิฟไม่เอานะห้ามห้ามเลยไม่ได้ มอดิฟต้องอยู่นั่นแหละถ้าจะขึ้นมายืนกับน้องก็คืออยู่ตรงนั้นแหละ โกน่ารักมากๆเลยอันนี้เป็นเลี้ยงอ่าฝึกทำไซส์นะครับเราไม่ได้ฝึกบินอิสระนะแต่จะเป็นการปล่อยออกข้างนอกโดยที่เราจะ รู้ในส่วนของ เขาจะตกใจไหม เขาจะนิ่งไหมเมื่ออยู่ข้างนอก และเวลาหลุดออกจากผู้ปกครองใหม่ที่รับไป เขาจะเรียกกลับมาไหม แต่ทางนี้เจ้ามัลดีฟก็ผ่านทุกอย่างแล้ว เหลือแค่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นในส่วนของตอนค่ำนี้ที่เราจะเอาไปปล่อยนะครับ แต่แต่เขาน่ารักนะครับ ฝึกง่าย ถามในเรื่องของเสียงมาแรกๆนะทุกคน เนี่ยมัลดีฟจะเสียงดังมากๆเลยมากแบบเวลาเราเดินผ่านเนี่ยจะร้องตลอดเลยร้องแล้วก็ขออาหารน่ะ แล้วเรื่องจิกกัดก็จิกกัดตั้งแต่เด็กแล้วเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถามว่าเจ็บไหม โดยปกติแล้วกรีนชีคอ่ะถ้าได้กัดก็คือเจ็บมากๆเลยนะทุกคนเห็นแผลที่มือไหม เห็นแผลที่มือไหม ก็จากการฝึกเลี้ยงลูกป้อนแล้วก็ฝึกนี่แหละ ถามว่าเขากัดนะ เราจะทำยังไงไม่ให้เขากัด โดยปกติแล้วพวกนกแก้วปากขอยากอยู่นะครับทุกคน แต่ถ้าเขากัดให้ทำแบบนี้ ให้ทำมือแบบนี้ แล้วก็พอ แต่เราอย่าไปแบบตีปุ๊กปักปุ๊กปักแบบนั้นไม่ได้ โดยปกติแล้วถ้าเป็นนกที่ผมเลี้ยงอยู่เดี๋ยวผมจะทำทำให้ทุกคนดูแต่ทางนี้ก็มัลดีฟไม่ใช่นกของเรานะครับ เป็นนกของผู้ผู้ปกครองฝากให้เราเลี้ยงทำไซส์เราก็จะไม่ทำให้เขากลัว การที่ทำให้นกกลัว เขาจะไม่เชื่องทั้งตัวเราและตัวผู้รับไปเลี้ยงต่อนะครับ เขาจะเป็นนกที่กลัวมากๆเลย แต่ทางนี้ก็ ต้องลองดูว่ารับไปแล้วเราจะควบคุมนิสัยเขาได้ไหม หรือในส่วนของการฝึกเราต้องฝึกต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยก็สองวันครั้งก็ได้ แต่ทางนี้ก็ต้องดูกันกับสายพันธุ์ด้วยนะครับ ว่าช่วงนั้นเขาเข้าวัยวีนไหม หรือเป็นยังไงนะครับ จะเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออาหารเย็นก่อนแล้วเราจะมาป้อนเจ้าตัวเล็ก โอ้ทุกคนตัวเล็กจะหลุดจะลงจะลงแล้วนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ทุกคนไอ้ เดี๋ยวขออ่าพักคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอทำอาหารให้อุ่นเราจะมาป้อนนกกันนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ป้อนมัลดีฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับอ่าแฮปปี้นะครับอ่าแฮปปี้จะเป็นป้อนเสริมนิดหน่อยประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับไม่เยอะ แล้วก็เราจะมาป้อนเจ้าจิ้งจกต่อนี่มัลดีฟกำลังเดินแทะกระดาษทิชชู่อยู่นะครับ ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็แค่อยู่กับตัวผมยังไม่ถึงสองวันเขาก็กินจากไซลิงเองได้แล้ว เพราะว่ามาวันแรกอ่ะเขาไม่กินที่เขาไม่กินเพราะเขาอ่ากลัวนะครับ ทุกคนดูที่อยู่ด้านล่างไม่ใช่อะไรนั้นเล่นกระดาษทิชชู่อยู่เดี๋ยวเอาขึ้นมาอยู่กับน้องไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเกิดการจิกกัดได้เพราะว่าตอนป้อนอาหารนี้ถ้าตัวเองโอ้ทุกคนดู ถ้าตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือในการกินที่แบบไม่เต็มที่อ่ะเขาจะหงุดหงิดและสามารถแว้งกัดพอกัดพี่แล้วตัวพี่อาจจะกัดตัวน้องได้ทั้งนั้นก็ระมัดระวังนะครับสำหรับใครที่มีนกที่ไม่ค่อยจิกกัดอะไรก็สามารถป้อนแบบนี้ได้แต่ทางนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดการจิกกัดจริงๆอ่ะพวกตัวเล็กเขาจะสู้จะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวป้อนเสร็จเราจะไปปล่อยเจ้ามัลดีฟบินเล่นกันนะครับ แต่ในช่วงของกลางวันหรือในช่วงของตอนเที่ยงนี้ ตัวผมเองไม่แนะนำให้ปล่อยนกนะครับ เพราะจะเป็นในช่วงของนกนักล่าออกบิน พอออกบินแล้วพวกนกที่เราปล่อยไปในช่วงของตอนตอนเที่ยงนี้ เขาจะไปเกาะตามต้นไม้และจะเรียกไม่ลงนะครับ พอจะเรียกลงอีกทีก็ประมาณช่วงค่ำนะครับ แต่ทางนี้ก็ต้องสังเกตดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะปล่อยพุบพับพุบพับอย่างนั้นก็อาจจะไม่กลับคืนหาเราได้อาจจะไปเลยนะครับ อืม แต่ก็ต้องทำใจนะ การปล่อยบินอิสระตามกลุ่มชัวร์กว่าการปล่อยบินอิสระเดี่ยวหรือในส่วนรอบๆบ้านของเรานะครับ ซึ่งการที่เราปล่อยเดี่ยวอ่ะมันมีหลายปัจจัยที่จะทำให้นกของเราหลุดนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นนกพิราบไล่ตีนกเอี้ยงไปเจอต่างๆ เขาก็บินไปเรื่อยเปื่อยแต่การปล่อยบินกับพี่ๆหรือในกลุ่มบินน่ะจะชัวร์กว่า เพราะจะมีตัวนำกับตัวตามของเราจะตาม แล้วก็พอมาลงที่คอนตัวนกของเราเห็นเราเขาก็จะบินมาหาเรา แต่บางทีอาจจะลงคอนผิดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเขาก็ได้ฝึก skill แต่ในการเลี้ยงทำไซส์กับผมเนี่ยทุกคนดู แต่ในการเลี้ยงทำไซส์กับผมจะเป็นความนิ่งแล้วก็คือเลี้ยงเลี้ยงต่อจากลูกป้อนยังไงก็รอดนะครับ โดยที่เราอาจจะโอ้ทุกคนเราอาจจะไม่ไว้ใจในส่วนของที่ตัวเองป้อนอาหารอาจจะสำลักหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถมาเลี้ยงไซส์ได้ ตัวผมเองก็ไม่ได้เอาอะไรมากมายคือกำไรต่อตัวผมได้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดร้อย บาท อันนี้ผมพูดได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งเวลาของเราผมใช้เวลาเกือบเดือนได้ตังแค่ เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าตัวผมไม่ต้องการที่จะอะไรมากมาย แต่ขออาจจะมีกำไรบ้างว่าสละเวลาตัวเองหนึ่งเดือนเลยนะทุกคนเกือบเดือนเลยนะกับตังแค่ไม่กี่อันนี้ แต่ถามว่าถ้าบอกว่าไม่กี่ร้อยอะไรอ่ะ มันก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเราได้ในส่วนของรายได้เสริมตัวผมเองอ่ะสนับสนุนทุกคนให้ทำอยู่แล้ว เพราะว่าอาจจะช่วยเราได้เดือนหนึ่งประมาณสักเจ็ดแปดร้อยหรือ หนึ่งพัน กว่าบาทก็ทำไปเลยนะครับ เพราะตัวตัวผมเองก็สนับสนุนน้องๆผมก็บอกอยู่คนที่ซื้อเลี้ยงทำไซส์กับผมบอก ถ้าได้นกอ่ะจับกล้องมือถือขึ้นมาพานกไปเดินเล่นอัดคลิปพูดคุยกันไปอ่ะสนุกนะทุกคนตัวผมเองก็ไม่คิดไม่ว่าจะมาทำแบบนี้หรอกแต่พอทำแล้วรู้สึกได้เลี้ยงพวกลูกป้อนแบบนี้มันทำให้เรา ควบคุมเวลาจัดสรรเวลาในแต่ละวันของตัวเองได้แล้วก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงดูเด็กๆคือบางสายพันธุ์เราอาจจะอยากเลี้ยงแต่พอเอามาเลี้ยงแล้วเลี้ยงกับผู้ผู้ปกครองที่เอามาฝึกเลี้ยงกับเราอ่ะเราได้เลี้ยงแล้วเราก็ไม่เกิดการที่อยากจะเลี้ยงเพราะว่าเราได้สัมผัสลูกป้อนของเขามาแล้วก็น่ารักมากๆตัวนี้ก็พอแล้วพี่ไม่ได้ป้อนอะไรเขามากมายป้อนแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเอาอีกนิดหน่อย โอเคทุกคนดูเมาดิฟเล่นกระดาษทิชชู่พี่จะเอาขึ้นมาให้ทุกคนดูนะเมาดิฟเมาดิฟมาเลยมามาเร็วดูทุกคนโอ้นี่ ชอบกระดาษทิชชู่มากเลยนะเนี่ยเล่นกระดาษทิชชู่ข้างล่างอ่ะหืม อ่ะขึ้นมาบนไหล่เร็ว การที่เอานกขึ้นมาบนไหล่แบบนี้ระวังเขาอึใส่ด้วยนะครับการอึของนกนี้ถ้าอยากให้อึเป็นที่เป็นทางให้เอาคอนมายืนและเขาจะเบ่งอึตรงนั้นแล้วค่อยบินมาเล่นลองสังเกตนกที่โตแล้วเขาจะไม่ค่อยอึใส่กรงตัวเองตอนเช้าถ้าเราเอาออกมาอย่างเช่นซันคอนัวเขาจะมาอึข้างนอกเขาจะไม่อึในกรงนะครับลองสังเกตดูนะสำหรับนกโตนะครับแต่ถ้าเป็นลูกป้อนเขาจะอึใส่หัวเราแน่นอนถ้าเลี้ยงนกไม่ต้องอ่ารังเกียจในส่วนของอึนะครับเขาอึแน่นอนนะทุกคนเห็นไหมอันนี้กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปในส่วนของตอนเย็นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยประมาณสัก บ่ายสามครึ่งก็สามารถปล่อยนกได้แต่ทางนี้ในการปล่อยปล่อยเดี่ยวหรือปล่อยอะไรอ่ะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าไม่ระถ้าไม่ระมัดระวังนกจะหลุดได้จะเชื่องแค่ไหนก็หลุดได้นะครับถึงจะมีเบอร์โทรที่เท้ามีอะไรถ้าไปลงคนที่เขาไม่คืนก็ไม่ได้กลับคืนนะครับแต่ทางนี้ก็ภาวนาให้เลี้ยงอย่างระมัดระวังเอาตัวผมเองขนาดระมัดระวังก็ทำนกหลุดได้นะครับทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเราฝึกอะไรฝึกได้ถ้าเราปล่อยปุ๊บเรียกกลับอันนั้นเรียกได้แต่ทางนี้กลัวไปลงคนอื่นนี่สิถ้าไปลงคนอื่นอ่ะถ้าเขาอยากจะเลี้ยงอ่ะ เขาเอาไปเลี้ยงเลยนะครับเขาไม่เอาคืนเรานะทุกคน มาลดีฟมาลดีฟต้องการอะไรเนี่ย มาไม่คุกคีกับน้องมามาอยู่ตรงนี้โอเค สำหรับตอนเย็นเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนเย็นกันเลยนะครับที่ก็มาป้อนให้ดูแต่เจ้าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังรอเจ้าของอยู่นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงนกแก้วกรีนชีคหรือเลี้ยงฝึกนี้ตัวนี้ อ่าผมจะเอาราคาเท่าตัวราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนราคาฝึกเราก็พูดคุยกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเห็นไหมทุกคนสวยมากๆเลยนะครับสีนี้ ขาวๆสะอาดมากๆเลยใช่ไหมจิ้งจกมันเคี้ยวมากๆเลยดูทุกคนทำอะไรก็ไม่รู้มาลดิฟอยู่ด้วยกันวันสุดท้ายแล้วนะเนี่ยจะมากัดหูกันได้ยังไงทุกคนดู ดู เฮ้ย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 อยู่ด้วยกันวันสุดท้ายแล้วเนี่ย อยู่ด้วยกันวันสุดท้ายทุกคนดูกัดหูเจ็บมากๆเลยนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บนะ <laughs> แต่ทางนี้ก็นั่นแหละเขาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสิ่งมีชีวิตถามว่าเขาฉลาดไหมฉลาดแต่เขาอาจจะแยกแยะอะไรไม่ออกเขาอาจจะแทะกัดไปเรื่อยเปื่อยเราก็ อืมถ้าเราได้ตัดสินใจที่จะเลี้ยงนกอ่ะเราต้องรับข้อนี้ให้ได้นะครับเราอย่าไปดูอย่าไปว่าเขาเลี้ยงเขาด้วยด้วยความรักแค่นั้นถ้าไม่อยากจะเลี้ยงแล้วคนที่เลี้ยงฝึกทำไซส์กับผม สามารถเอามาขายต่อให้ผมได้ผมก็รับซื้อผมไม่แนะนำให้ไปขายกับร้านเพราะว่าตัวผมเองเลี้ยงมาก็ไม่ว่าจะเป็นนกที่ไหนเอามาขายให้ผมได้ผมก็จะรับซื้อแต่อาจจะราคาตกนิดหน่อยนะครับใช่ไหมมอดิฟ มอดิฟนี้ผู้ปกครองมาพรุ่งนี้ในส่วนของตอนเย็นนะครับวันนี้ก็จะปล่อยบินในส่วนของตอนเย็นของวันนี้แหละให้แบบบินสะบัดไปเลยบินไปเลย ดูทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับมัลดีฟก็เป็นนกฝึกอีกหนึ่งตัวที่เราทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยมัลดีฟครับมัลดีฟจุ๊บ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 เหมือนเขี้ยว เดี๋ยวเราตัดไปตอนเย็นเลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ป้อนอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงเรานี้เราจะมา อ่าปล่อยเด็กๆที่มาเล่นอยู่นอกบ้านกันนะครับซึ่งมัลดีฟนั่นแหละที่เราจะมาปล่อยเพราะว่าเราต้องฝึกในส่วนของอยู่ข้างนอกอยู่แล้วเราก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าถ้าฝึกนกแก้วเลี้ยงไซส์นกแก้วกรีนชีคจะเป็นยังไงในการปล่อยข้างนอกแต่ว่าอันนี้ก็เอาออกมาด้วยนะครับถ้าไม่ออกมาร้องเสียงดังแน่ๆเดี๋ยวเราไปดูมัลดีฟกันเลยนะครับเราจะปล่อยให้เขาได้บินเล่นแล้วก็ทำความสะอาดกรงในส่วนของการฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อก่อนไปเจอผู้ปกครองอีกด้วยนะครับมัลดีฟนะซึ่งเจ้ามัลดีฟก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นเลยในการออกมาข้างนอกนะครับเราก็จะทำความสะอาดไปด้วยแล้วก็จะดูว่าเขาอึเยอะไหมการเอาออกมาแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยอันนี้จะพี่จะยกออกก่อนนะครับยังไม่ได้ปล่อยมัลดีฟนะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนี่อันนี้จะเป็นคราบอึของมัลดีฟเลยนะครับที่อยู่พี่ก็จะทำความสะอาดทุกคนเห็นไหมมีแต่อึของมัลดีฟอันนี้คือสามวันเลยนะครับพี่ไม่ได้ทำความสะอาดก็จะมาทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราถึงจะปล่อยมัลดีฟออกออกมาแล้วก็จะเป็นในส่วนของการฉีดสเปรย์อาบน้ำให้นะครับแต่ว่าอาบน้ำนี้เราต้องฉีดในกรงตรงนั้นแล้วพี่ก็จะล้างพื้นอ่าที่รองของอ่ากรงเขาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะเอาไปทิ้งถังขยะด้วยนะทุกคน เอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูมัลดีฟอันนี้เป็นเจ้าตัวเล็กก็เอาออกมานะครับที่เอาออกมาด้วยจะให้เขาได้เจอแสงได้โดนลมโดนอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นมามัลดีฟเร็วมาเร็วมัลดีฟเร็วมา มาเร็วมัลดีฟเร็ว โอเคครับเก่งมากๆอันนี้คือให้อยู่ด้านนอกแล้วนะครับทุกคน มัลดีฟจะเป็นประมาณนี้อ่าผมลืมบอกไปผมเพิ่งตัดเล็บให้แต่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยการตัดเล็บนกแก้วนะเนี่ยจะเป็นปล่อยเป็นประมาณนี้เลยนะครับในการปล่อยของเขาก็ถือว่า โอเคมากๆเลยแต่ทางนี้ก็ต้องระมัดระวังกันอีกด้วยนะครับสำหรับเจ้ามัลดีฟห่วงฝึกนี้เราจะถอดตอนค่ำนี่แหละหลังจากที่เรา อ่าอัปเดตเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูพี่ก็จะถอดห่วงขาออกนะครับที่ใส่ก็กันเขาหลุดนะเผื่อเขาไปลงคนใจดีเราเขาก็จะได้โทรตามนะครับแต่ส่วนมากอะถ้าไปลงคนก็ไม่ค่อยได้คืนหรอกทุกคน เห็นไหมให้เขาได้บินเล่นผ่อนคลายไปแบบนี้แต่ทางนี้เราก็ต้อง ดูแลเขาด้วยเพราะว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงวัยวีนอยากรู้อยากเห็นเห็นนกพิราบอะไรก็จะบินตามไปนะครับแต่ทางนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยอันนี้คือฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในการยืนกรงจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคมากๆเลยผู้ปกครองเขาก็จะมารับในส่วนของตอนค่ำพรุ่งนี้นะครับที่เราฝึกเลี้ยงไซส์มาก็ถือว่าโอเคเลยรอดูรถจะมานะครับทุกคนรอดูรถนะทั้งรถใหญ่แล้วก็รถมอไซค์เลยนะครับทุกคนเห็นไหม อันนี้คือรถผ่านเห็นไหมเขาก็ถือว่าตกใจอยู่นะครับแต่ว่ายังยังไม่เท่าไหร่เห็นไหมทุกคนเขาก็มองนะครับทุกคนเห็นไหม นี่เลยเป็นแบบนี้เลยในสิ่งที่เราฝึกเลี้ยงไซส์นะครับ การอยู่กับตัวผมอยู่หนึ่งเดือนนี้ผมก็ดูในส่วนของนิสัยอะไรต่างๆของนกแก้วอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเป็นประมาณนี้เลย ทุกคนดูเห็นไหม <laughs> ปล่อยเขาที่จริงแล้วอ่ะนกแก้วถ้าอยู่ในบริเวณที่ตัวเองคุ้นชินอ่ะเขาไม่ไปไหนอยู่แล้วนะทุกคนทั้งนี้สิ่งนี้แหละสิ่งที่ผมบอกว่าในการปล่อยอิสระของพวกนกแก้วอ่ะต้องให้เขาคุ้นชินสถานที่แล้วเราสามารถเอาเขาออกมาผ่อนคลายรีแลกซ์ด้านนอกได้สบายเลยนะครับสำหรับเจ้าพวกนกเล็กขนาดนี้แต่ทั้งนี้ในการปล่อยแบบนี้มันอันตรายมากๆถ้าอยากปล่อยบินจริงๆอ่ะอยากให้ไปบินกับพี่ๆกลุ่มบินนะเพราะว่าจะมีนกแก้วมากมายหลากหลายชนิดให้เขาได้บินเป็นตัวตามนะครับทุกคนไม่ใช่ตัวนำนะตัวนำฝูงส่วนมากที่พี่พี่ๆอ่ะเขาไปบินอ่ะจะมีคนนึงที่ปล่อยก่อนแล้วก็ปล่อยตามแต่ทางนี้ก็ถ้าถ้าไปบ่อยหรือเป็นสมาชิกในกลุ่มที่ปล่อยบินทุกครั้งของเขาอ่ะก็สามารถที่จะปล่อยบินได้เลยทุกคนเห็นไหมนี่ไงการฝึกเลี้ยงไซส์เป็นประมาณนี้แหละที่จริงเลี้ยงไซส์นี้ตัวของพี่จะป้อนให้ผู้ปกครองเลี้ยงต่อโดยที่เขาไม่เสียชีวิตอันนั้นคือการเลี้ยงไซส์นะครับแต่ถ้าเป็นฝึกเลี้ยงไซส์ก็ขั้นพื้นฐานจะเป็นอย่างเมาดิฟในการปล่อยข้างนอกหรือในการยืนข้างนอกได้แต่ทางนี้เราก็ต้องนั่นแหละจะเชื่องแค่ไหนถ้าหลุดไปก็เสียชีวิตได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวพี่จะไปทำความสะอาดนะเดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ให้จับเจ้าเมาดิฟนะทุกคนดูเฮ้ยเมาดิฟนกดื้อนกดื้อนกมึน <laughs> ทุกคนดูนกขี้ดื้อขี้มึนขี้มึนน้องมากเลยขี้มึนน้องมากเลย โอเคทุกคนเป็นประมาณนี้แหละสิ่งที่จะมาอัปเดตทุกคนดูโอไม่ได้นะ แฮปปี้ไม่เอาอย่าทำน้องไม่เอา ทุกคนดูแฮปปี้มาเดี๋ยวพี่จะดูไม่ทันนะครับเขาชอบมาบินมาเกาะคอนด้วยกันเดี๋ยวพี่ขอเอาวางไว้ทุกคนดูตัวเล็กเมาดิฟเห็นตัวเล็กยัง เมาดิฟยังไม่เห็นตัวเล็กแน่เลย ทุกคนดู เมาดิฟเห็นตัวเล็กไหมอย่าอย่านะห้ามมามาอยู่กรงตัวเองก่อนเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับทุกคนโอเคไออยู่ในกรงไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อด้วย โอเคครับทุกคนอันนี้เราก็ล้างอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดิฟก็เข้าไปอยู่แล้วเดี๋ยวจะอาบน้ำให้มาดิฟแล้วก็อันนี้จะเป็นที่รองบางคนถามว่าเราควรรองอะไรบางคนอ่ะอาจจะใช้เป็นทรายเป็นอะไรก็ได้หมดนะแต่ของผมใช้กระดาษทิชชู่แล้วก็ขี้เลื่อยนิดหน่อยแต่ถ้าใครที่ยังเลี้ยงเป็นลูกป้อนอยู่อ่ะให้ใช้เป็นอ่ากระดาษทิชชู่ไปก่อนเราจะได้ดูอึเขาด้วยนะครับแต่ใส่ ใส่ขี้เลื่อยลงไปอ่ะ เราจะได้รู้อ่าไม่ได้กลิ่นของอือเขานะถ้าแบบเราไว้สักสองถึงสามวันนั่นเองทุกคนตัวผมเองก็เลยใส่ขี้เลื่อยนะแต่ไม่ได้ใส่เยอะหรอกทุกคนเป็นประมาณนี้แหละให้ทุกคนได้ดูนะครับโอเค ที่ของอยู่มัลดีฟแต่ว่ามัลดีฟน่าจะได้อยู่วันนี้นอนวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะพรุ่งนี้ก็ย้ายแล้วใช่ไหมมัลดีฟดูทุกคนโอเคเดี๋ยวจะเอากรงมัลดีฟมาใส่แล้วนะครับ เป็นประมาณนี้เลยโอเค อึ๊บ เดี๋ยวเราจะได้ฉีดสเปรย์ใส่มัลดีฟด้วย มัลดีฟก็ได้ออกมาเล่นนะเดี๋ยวเอาตัวเล็กมานี้ก่อน เอาสเปรย์ไว้เนี่ยแล้วก็โอเค มา อันนี้จะเป็นมัลดีฟ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาสเปรย์มาฉีดคุกกี้ฉีดนะครับทุกคนดูมัลดีฟนะเห็นไหมอันนี้พี่ผสมแล้วนะครับผสมกับน้ำเปล่านะให้ทุกคนได้ดูมาเร็วมัลดีฟเร็ว มาเร็วมัลดีฟมานี่เร็วมา มาเร็วมัลดีฟเร็วมาโอเคครับเก่งมากๆฉีดสเปรย์อาบน้ำทุกคนดู <laughs> การฉีดสเปรย์ใส่นกนี้ในปริมาณอ่าที่แบบเป็นเม็ดใหญ่ๆก็ไม่เอาให้เป็นแบบละอองไปก่อนนะครับเป็นแบบละอองนี้อย่างน้อยก็ อ่าไม่ได้เข้าจมูกแบบเป็นก้อนใหญ่ๆทุกคนเข้าใจไหมเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยอ่านกแก้วพวกนี้เขาชอบเล่นน้ำนะครับบางตัวบางตัวไหนที่ไม่ชอบเล่นน้ำนี้ถ้าโดนน้ำปุ๊บเขาอาจจะหลุดหายได้นะครับแต่ทางนี้มัลดีฟก็จะอาบครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเห็นไหม น่ารักมากๆเลยใช่ไหมมัลดีฟบอย <laughs> โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับเราจะไม่เยอะได้ไหม หัวฟูแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะเนี่ย ก็จะปล่อยเขาไว้แบบนี้ที่จริงอ่ะทุกคนการที่เราจะให้นกออกมาหรือใครที่อยากกลัวนกเครียดนะสามารถที่จะเอามาเล่นกิจกรรมเล่นแบบนี้กับเขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำหรือเอามาข้างนอกให้เขาได้ผ่อนคลายรีแลกซ์นะทุกคนดู <laughs> ใช่ไหมมอดิฟมอดิฟน่ารักจังเลยทุกคนดู เนี่ยเป็นประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ที่จะมาอัปเดตพูดคุยทุกคนได้ดูนะครับก็น่ารักมากๆที่เอาออกมาฆ่าเชื้อนี้ก็จะล้างตัวเขาจากตัวที่ผมเลี้ยงนั่นเองทุกคนให้เขาตัวสะอาดสะอ้านแล้วก็ไปพบเจอกับผู้ปกครองนะครับทุกคนดู น่ารักมากๆเลยนะครับกรีนชีคอ่ะถ้าใครแบบอยากเลี้ยงในส่วนของนกที่ติดราคาค่อนข้างถูกอ่ะแนะนำเป็นกรีนชีคเลยนะทุกคนดู ไว้ เหมือนเชื่องเลย ใครชอบกัดเนี่ยเนี่ยตัวนี้เลยชอบกัด น่ารักมากๆเลยเราจะใช้กระดาษทิชชู่อ่ะเช็ดเขาก็ได้นะครับทุกคนแต่ทางนี้ก็พี่ว่าจะให้เขาแห้งเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอเช็ดหน้าเขาก่อนนะครับให้เขาแห้งเองก็ได้เพราะว่าเขาจะได้ไซส์ขนด้วยเนี่ยเช็ดตามจงอยปากตามมุมปากเพราะว่าตามมุมปากถ้าเราป้อนอาหารลูกป้อนอ่ะอาจจะเกิดก้อนแข็งๆได้นะครับทุกคนเป็นประมาณนี้เลยตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ทุกคนดูพี่จะให้ดูบินขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะจับเขาเข้ามาโอเคมามาเร็ว คือถ้าเขายังขนเปียกอยู่อย่าเพิ่งปล่อยเขาบินนะ การที่ปล่อยเขาบินช่วงขนเปียกนี้ เขาอาจจะบินตกได้แมวข้างนอกยิ่งเยอะนะครับ เราต้องระมัดระวังโอเค เป็นประมาณนี้เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ ครับทุกคนสำหรับการอัปเดตเจ้ามาลดีฟเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาพูดคุยกับทุกคนแล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าในสิ่งที่เราเลี้ยงทำไซส์หรือที่เราเลี้ยงฝึกอ่ะก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูกป้อน หรือไม่อยากฝึกพื้นฐาน หรืออยากให้เขาอ่ะมาโตที่เราแล้วเราค่อยไปฝึกอ่าปรับเปลี่ยนนิสัยของเขาได้ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ในส่วนของกรีนชีคจะ ค่อนข้างที่จะเนี่ยทุกคนเห็นไหมพอเขานิดหน่อยเขาก็จะกัดแทะซึ่งเป็นปกติของนิสัยของนกแก้วปากขออยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะมาอัปเดตทุกคนดูเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ฝึกนกอะไรเก่งมากมายหรอกแค่อยากให้ทุกคนดูว่าในการเลี้ยงทำไซส์ในการเลี้ยงฝึกจะได้เป็นประมาณนี้นะครับเขาอาจจะไม่ตื่นกลัวสิ่งอื่น แต่ถ้าเกิดตกใจขึ้นมาเขาอาจจะไปได้ แต่สามารถเรียกกลับได้ด้วยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละในสิ่งที่ผมจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ดูทุกคนกัด กัดเจ็บจังเลย อยู่ด้วยกันวันสุดท้ายแล้วนะเนี่ยได้ปล่อยข้างนอกวันสุดท้ายแล้วนะ โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายไปเลยเด้อทุกคนดูนู่น ทุกคนเห็นไหมนู่น เห็นไหมไปคอนแล้วไปหาแฮปปี้แล้วนะครับบ๊ายบายไปเลยเด้อ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่